บรรยากาศข้างทางครับ ซ้ายมือของเราครับ ถ้ามาจาก อ่าเส้นทางบ้านขอนแก่นที่เราจอดแวะกินก๋วยเตี๋ยวครับ ก่อนจะเข้า จำปาสัก ก็จะมีเดอะริเวอร์จำปาสักเป็นโรงแรมร้านอาหารครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี้ครับท่านผู้ชมครับ แอดมินจะพาไปเดินดู บรรยากาศครับ ภายใน เดอะริเวอร์ นี่ครับ นี่ก็เป็นสุดเซตเคาน์เตอร์ นี่ครับ เป็น ร้านอาหารครับ สบายดี ซื้อน้ำ
โดย
น้ำของปะ <laughs> น้ำของ อันเมนูพวกน้ำเนี่ยมีอย่างไร
จะเป็นพวก ปั่นน้ำหมากไม้แล้วก็ปั่นนมสด
ปันบักไม้ให้ไอ้เนี่ย
โดย เอาเป็นหมากไม้หยังเด
มีบักไม้อย่างไร
อ่า จะมีเป็นแคนตาลูป แล้วก็จะเป็นอะโวคาโด แล้วจะมีเป็นนัด หมากเกี้ยง
บรรยากาศครับ ท่านผู้ชมครับ โซนข้างหน้านี่เป็น แม่น้ำโขงครับ แล้วก็จะเป็นแบบที่พัก เป็นวิวแบบ ห้องพักที่ติดระเบียง มีวิวแม่น้ำโขงครับ นี่ครับ ก็จะเป็นห้อง ให้มองแบบ ริมแม่น้ำโขงครับบรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ เป็นเดอะริเวอร์ริเวอร์ ที่เป็นที่พักครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบเวลาแบบน้ำขึ้นครับ นี่ครับแต่ก่อนก็จะมีเรือให้ ไปชายหาดกลางเกาะ อะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ฝั่งด้านหน้าของเราก็จะเป็นแบบ ที่พักเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูแบบ ด้านล่างครับ ท่านผู้ชมครับ ด้านล่างก็จะมีแบบ ที่พัก มีที่พักนั่งพักผ่อนหย่อนใจ อะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนบรรยากาศด้านล่างครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบ น้ำขึ้นอะไรประมาณนี้ครับนี่ก็เป็น ที่พักแบบ new private อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนที่นี่ บรรยากาศดีครับที่พักนี่แบบ ดูแบบส่วนตัวสงบ ด้านล่างนี่ก็เป็นแบบ นี่ครับ ช่วงนี้ก็ช่วงฤดูฝนครับ น้ำที่แม่น้ำโขงก็จะขึ้นอย่างที่เราเห็นนะครับ วิวข้างหน้าของเราก็จะเป็นอีกเมืองนึงครับ เมืองปทุมพรหรือเปล่าแอดมินก็ไม่แน่ใจ ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นภูเขา ครับ ท่านผู้ชมครับ สบายดี นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศ ประมาณนี้ครับ ก็มีบรรดา คนที่มาพักก็แวะมาทานข้าวทานอาหาร กันครับ เป็นแบบที่พักแบบรีสอร์ท แบบสไตล์แบบ luxury หน่อย ประมาณนี้ครับ สบายดี ครับ นี่ก็เป็นคู่ สาวลาว บ่าวลาวอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับที่พัก ก็ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนแบบอาหารนะครับ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สบายดี สวัสดีครับ